ช่วงนี้หลายคนยังคง work from home ในขณะที่นักเรียนนักศึกษาก็ยังคงต้องเรียนออนไลน์นะคะ ชีวิตประจำวันแทบจะหมดไปกับหน้าจอมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ จนอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพดวงตาได้ค่ะ ดังนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เราจึงมีคำแนะนำจากจักษุแพทย์ในการถนอมรักษาดวงตามาฝากกันจักษุแพทย์แนะนำให้ดูแลดวงตาในช่วง work from home ทำงานอยู่บ้าน หรือสลับกับการไปทำงานที่ออฟฟิศ ทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ประชุมออนไลน์ และเรียนออนไลน์ของนักเรียนนักศึกษาที่ต้องเรียนหรือต้องทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เพื่อรักษาระยะห่างทางสังคม และหยุดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ต้องจัดตารางการทำงานและชีวิตส่วนตัวให้เหมาะสมค่ะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าดวงตามีอาการผิดปกติ ปวดศีรษะ ปวดตา ตาแห้ง เคืองตา ตามัว ต้องรีบปรึกษาจักษุแพทย์นะคะ นายแพทย์ไพโรจน์สุรัตนวณิชรองอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่า ความจำเป็นในการทำงานแบบ work from home ทำให้ชีวิตส่วนตัวและงานถูกรวมเข้าด้วยกัน จนเราอาจต้องเผชิญกับปัญหาการทำงานเกินเวลา ใช้เวลาเกือบทั้งวันจ้องกันแต่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟน แน่นอนค่ะ อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตาที่ต้องรับภาระจากการจ้องหน้าจอ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิดปัญหาที่พบจากการใช้อุปกรณ์เหล่านี้ได้แก่ปวดศีรษะ ปวดตา ตาแห้ง เคืองตา ตามัว ถ้าหากเกิดอาการเหล่านี้ต้องรีบพบจักษุแพทย์นะคะนายแพทย์เกรียงไกรนามไทยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยค่ะ ว่าปัจจุบันนี้คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น ก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยประสบกับอาการเหล่านี้ เช่น ปวดเมื่อยตา ตาแห้ง ตาล้าแสบตาเคืองตา ตาพร่ามัว โฟกัสได้ช้าลง ตาสู้แสงไม่ได้ ปวดกระบอกตา ปวดศีรษะ หรือบางครั้งมีอาการปวดหลังปวดไหล่ หรือปวดต้นคอร่วมด้วย และส่งผลกระทบต่อการนอนหลับได้ ถ้าเกิดมีอาการที่กล่าวมาข้างต้น ร่วมกันกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ติดต่อกันเป็นเวลานานในแต่ละวัน ก็บ่งบอกนะคะว่าอาจจะอยู่ในกลุ่มอาการที่เรียกกันว่า Computer Vision Syndrome ค่ะ ถึงแม้ว่ากลุ่มอาการนี้จะไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อดวงตาหรือการมองเห็นแต่ก็มักจะก่อให้เกิดความไม่สบายตา และอาจจะเป็นปัญหารบกวนการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะ แพทย์หญิงกนกทิพย์มันตโชติ นายแพทย์ชำนาญการกล่าวว่า ภาวะ Computer Vision Syndrome จะเป็นกลุ่มอาการทางตาที่เกิดจากการใช้สายตากับคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานนะคะ มีการศึกษาพบว่าประมาณร้อยละเก้าสิบ ของผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์ต่อเนื่องมากกว่า สาม ชั่วโมงต่อวัน มักจะเคยประสบกับกลุ่มอาการนี้ค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดจากหลายปัจจัยร่วมกัน เช่น การกระพริบตาลดลงขณะใช้คอมพิวเตอร์ จึงส่งผลทำให้ตาแห้ง แสงสว่างภายในห้องไม่เหมาะสม รวมทั้งการมีแสงสะท้อนจากจอคอมพิวเตอร์ และการที่ตัวอักษรบนจอคอมพิวเตอร์ไม่คมชัด จึงทำให้เราต้องใช้ความพยายามในการโฟกัสมากขึ้น แล้วก่อให้เกิดอาการตาเมื่อยล้าได้ และระยะห่างจากหน้าจอไม่เหมาะสม รวมถึงระดับสายตาในการมองจอคอมพิวเตอร์ และท่าทางในการนั่งที่ไม่เหมาะสมด้วยเพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆที่จะช่วยป้องกัน หรือหลีกเลี่ยงภาวะ Computer Vision Syndrome ก็ได้แก่ หนึ่ง ให้เรากระพริบตาบ่อยๆขึ้นค่ะ การนั่งจ้องหน้าจอนานๆ ไม่ว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน จะทำให้อัตราการกระพริบตาลดลงจาก ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ครั้งต่อนาที เหลือเพียงแค่ หกถึงแปด ครั้งต่อนาทีเท่านั้น ซึ่งนี่แหละอาจจะทำให้ตาของเราแห้งได้ เพราะฉะนั้นเราจึงควรกระพริบตาให้บ่อยขึ้น หรืออาจใช้น้ำตาเทียมเพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดวงตาอันนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสอง ให้ปรับความสว่างในห้องทำงานและหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้เหมาะสมค่ะโดยเราต้องลดแสงสว่างจากภายนอก หรือแสงจากในห้องทำงานที่สว่างมากเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้เกิดแสงสะท้อนที่จอคอมพิวเตอร์ ทำให้เราไม่สบายตา แล้วก็ต้องปรับเพิ่มความแตกต่างของสีระหว่างตัวอักษรกับพื้นจอภาพเพื่อให้อ่านง่าย และปรับความสว่างของหน้าจอให้สบายตาขึ้น สาม ต้องพักสายตาทุกๆชั่วโมง โดยยึดหลัก ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนั่นก็คือการละสายตาจากหน้าจอ แล้วก็มองออกไปไกลระยะ ยี่สิบ ฟุตทุก ยี่สิบ นาที เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีต่อครั้ง นี่ก็จะช่วยลดอาการตาล้าได้ สี่ ให้ปรับระดับการมองจอคอมพิวเตอร์ให้เหมาะสม โดยจุดศูนย์กลางของจอคอมพิวเตอร์ควรต้องห่างจากตาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด นิ้วค่ะ แล้วก็ต้องต่ำลงจากระดับสายตาประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว ห้าให้ใส่แว่นแก้ไขสายตาที่เหมาะสม เนื่องจากการมีสายตาที่ผิดปกติแล้วเราต้องเพ่งหน้าจอนานๆ อาจทำให้เราปวดกระบอกตาได้ ดังนั้นในสถานการณ์ที่ต้องทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวัน ประชุมออนไลน์จนดึกดื่น และไม่รู้ว่าต้องอยู่ที่บ้านไปอีกนานแค่ไหน ก็เลยอยากจะแนะนำนะคะว่าคุณผู้ชมควรดูแลสุขภาพตัวเองจัดตารางการทำงานและชีวิตให้เหมาะสมค่ะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าดวงตามีอาการผิดปกติ ก็ต้องรีบปรึกษาจักษุแพทย์ ไปตรวจเช็คดวงตาเพื่อที่จะได้รับการรักษาได้อย่างทันท่วงที ส่วนในกลุ่มเด็กที่เรียนออนไลน์กรมการแพทย์โดยสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ได้แนะนำผู้ปกครองนะคะ ว่าควรจะต้องดูแลสายตาของลูกน้อย ระหว่างการเรียนออนไลน์ด้วยการกำหนดระยะเวลาเรียน เวลาพักให้เหมาะสม และดูแลปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับการเรียน มีระยะห่างระหว่างตากับหน้าจอเพื่อป้องกันผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับสายตาของลูกค่ะทางด้านของนายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญ รองอธิบดีกรมการแพทย์ได้เปิดเผยเรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะ ว่าทำให้เด็กต้องดูหน้าจอเป็นระยะเวลานาน เพราะฉะนั้นก็จะเกิดผลกระทบกับสายตาของเด็กพอสมควร เช่น เกิดภาวะตาล้า เด็กมีอาการปวดตาแสบตาตาแห้ง บางรายนี่จะปวดศีรษะร่วมด้วย บางรายก็จะเกิดภาวะสายตาสั้นเทียม อันเกิดจากการเพ่งมองในระยะใกล้เป็นเวลานาน มีการค้างของค่าสายตาสั้นชั่วขณะ ทำให้เด็กบอกว่ามองไกลไม่ชัด หลังใช้อุปกรณ์ ในบางรายมีอาการผิดปกติของกล้ามเนื้อตา เช่นปวดกระบอกตา และกล้ามเนื้อตาทำงานผิดปกติได้ค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ